สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมาพูดถึงไอเดียการตั้งชื่อเว็บไซต์หรือการซื้อ domain name ค่ะ Domain name ก็คือชื่อเว็บไซต์นั่นเองก็คือตัวที่เรามักเห็นกันบ่อยๆ ก็คือชื่อแบรนด์ .com net org co th อะไรแบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันคือ domain name ที่เราจะซื้อกันหรือก็คือชื่อเว็บไซต์นั่นแหละ โดยปกติแล้วถ้าใครทำเว็บไซต์ Shopify นะคะเขาจะมี ยู อาร์ แอล หรือเว็บไซต์ให้เราอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบจำยากแล้วก็ยาวนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้เขาจะ random ชื่อมาให้เป็นตัวอักษรที่แบบอาจจะไม่มีความหมาย แล้วก็ myshopify dot com ซึ่งมันยาวมาก แต่ว่าถ้าใครใช้ ยู อาร์ แอล อันเนี้ยก็สามารถเข้าสู่เว็บไซต์เราได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความมันยาวมากแล้วมันไม่มีความหมายอะค่ะ ก็จะแนะนำให้ซื้อเป็นโดเมนมากกว่า ซึ่งโดเมนเนี่ยสามารถซื้อผ่าน Shopify ได้เลย หรือสามารถซื้อผ่าน Third Party เจ้าอื่นได้เลยนะคะ ถ้าพิมเคยทำวิดีโอในการซื้อโดเมนเอาไว้แล้ว สามารถไปดูวิธีการซื้อโดเมนได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมาพูดถึงไอเดียการตั้งชื่อเว็บไซต์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะแนะนำให้ใช้ชื่อแบรนด์เราไปเลย ถ้าสมมติว่าใครมีชื่อแบรนด์อยู่แล้วนะ อาจจะเป็นชื่อแบรนด์หรือชื่อร้าน .com ไปเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครกำลังเริ่มต้นใหม่เนาะ ก็จะแนะนำเทคนิคง่ายๆค่ะ บอกก่อนเลยนะว่าแต่ละเทคนิคอะทุกคนสามารถทำตรงกันข้ามได้นะ ทางที่ทีมบอกว่าห้ามใช้อันนั้นอันนี้ แต่ทุกคนสามารถใช้ได้ ถ้าเกิดว่า รู้สึกว่ามันดีกับชื่อแบรนด์ชื่อเว็บไซต์เรามากกว่าสามารถใช้ได้เลยนะ แต่ว่าทั่วๆไปอ่ะจะแนะนำให้ใช้ให้ทำตามนี้มากกว่านะคะ อันแรกนะคะ ชื่อเว็บไซต์เนี่ยควรจะสั้นกระชับจำง่ายค่ะ แล้วก็ให้มันดูเป็นแบรนด์ชื่อมีเอกลักษณ์นั่นเองนะคะคำว่าสั้นเนี่ยทับทิมแนะนำเป็นแบบไม่เกิน สิบห้า ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ไม่ใช้คำศัพท์ยากคำศัพท์ที่สะกดยากๆ หรือไม่ใช้คำพวกแสลงต่างๆ อย่างเช่นคำว่า you อะไรเงี้ย ถ้าสมมติมีคำว่า you ก็ควรจะใช้ you ไปเลย ไม่ควรจะใช้ตัว you ตัวเดียว หรือคำว่า love ก็คือใช้ love ไปเลย ไม่ใช้ luv อะไรแบบนี้ที่เป็นแสลงทั้งหลาย ซึ่งบางทีมันอาจจะไปซ้ำกับที่เขาเคยมีอยู่แล้ว เว็บไซต์อื่นอยู่แล้ว เราอาจจะใส่คำอื่นเติมลงไปด้านหน้าหรือด้านหลังค่ะ อย่างเช่นคำว่า shop store I love แล้วก็ชื่อร้านเรา หรือว่า I like ชื่อร้านเรา อะไรประมาณนี้นะคะ อันที่สองก็คือไม่ใช้ตัวเลขแทนคำค่ะ อย่างเช่น for ที่ปกติแล้วมีเวลามีแสลงเราชอบย่อคำว่า for ใช้เลขสี่แทนใช่ไหม อย่างเช่นคำว่า game for you อ่ะ บางคนอาจจะใช้เกมแล้วก็เลขสี่แล้วก็ you อีกทีนึงอะไรเงี้ย คือจริงๆใช้ได้เลยนะ ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีต่อการจดจำ มันง่ายต่อการจดจำ แต่บางทีอ่ะ ถ้าใครที่ทำแบรนด์เป็นแบบอยากดูให้มันน่าเชื่อถือนิดนึงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้ใช้ ในการคำแสลงหรือเอาตัวเลขมาแทนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชื่อเว็บไซต์เราเป็นเกมเลขสี่แล้วก็ U แต่ว่าหน้าเว็บไซต์เราอะโลโก้อะเขียนเต็ม Game for you อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ลูกค้าเราจำสับสน นึกออกใช่ไหมคะ ข้อต่อไปนะคะก็จะแนะนำให้เลือก ที แอล ดี หรือ Top Level Domain เนี่ย ก็คือตัวท้ายอะเป็น .com นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่จะจำง่าย บางทีลูกค้านึกชื่อร้านออกแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวข้างหลังอะมันตัวอะไร เขาก็จะลองใส่ .com ลงไปก่อน ซึ่งมันก็จะส่งผลดีต่อการค้นหาค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นข้อต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่า .com มันไม่ว่างเราไม่สามารถซื้อได้มีคนใช้ไปแล้ว เราสามารถเลือก ที แอล ดี ตัวอื่นได้ค่ะ อย่างเช่น co org สำหรับคนที่เป็น organization หรือว่าจะเป็น net ก็ได้ หรือจะเป็น co th in th หรือเดี๋ยวนี้มันจะมี shop online store แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเลือกได้ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป เทคนิคต่อไปนะคะ เราสามารถใส่คำหรือ keyword ลงไปในชื่อเว็บไซต์เราได้ค่ะ เป็นการเพิ่ม เอส อี โอ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยว่าเว็บไซต์เราเนี่ยเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นเรามีชื่อแบรนด์อยู่แล้ว สมมุติชื่อแบรนด์เราชื่อว่า Tulip เนาะ เราอาจจะใส่สินค้าที่เราขายลงไป อย่างเช่น ขายพวกเสื้อผ้าอาจจะเป็น Tulip Apparel หรือ Tulip Fashion อะไรแบบนี้ก็ได้ ก็คือใส่ตัวที่เราจะขายลงไป หรือว่าเราขายเป็นแบบของเล่น Tulip Toy หรือขายเกี่ยวกับสินค้า Tulip Pet Shop อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ประเภทสินค้าที่เราขายลงไปเลย มันก็จะทำให้ง่ายต่อการค้นหาด้วยนะคะ เทคนิคต่อไปถ้าเราคิดไม่ออกว่าเราจะใช้ชื่ออะไรดี ให้ลองใช้ Domain Name Generator ค่ะ Google หาคำนี้ได้เลยนะ Domain Name Generator มีหลายเว็บมากๆนะคะ ซึ่ง Shopify เองก็มีเหมือนกัน ให้เราลองพิมพ์คำที่เราอยากจะใช้เป็นชื่อเว็บไซต์ค่ะลงไป แล้วเขาสามารถสร้างขึ้นมาได้เลยว่าอาจจะเพิ่มคำข้างหน้าหรือเพิ่มคำข้างหลังให้เราเป็นไอเดียให้เราว่าเออลองใช้ชื่อนี้ดูนะคะ เผื่อใครยังคิดไม่ออกเนาะลองใช้ generator ช่วยได้นะคะ และถ้ายังคิดชื่อร้านไม่ออกอีกนะ ลองไปหาไอเดียใน Google ก็ได้หรือลองหาไอเดียในโซเชียลมีเดียต่างๆ ไปดูว่าร้านอื่นที่เขาขายของอ่ะเขาใช้ชื่อว่าอะไรบ้าง เราอาจจะแบบเอามาดัดแปลงเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ทับทิมก็ใช้เองเหมือนกันตอนที่ก็จะคิดชื่อร้านนะ ก็จะไปเปิดดูร้านอื่นว่าเขาใช้ชื่อร้านแนวไหน ตั้งชื่อร้านว่าอะไรบ้าง ก็ลองไปเก็บไอเดียแล้วเอามาผสมผสานดูเดี๋ยวมันก็จะคิดออกเองค่ะว่าเราจะใช้ชื่อร้านว่าอะไรดีนะคะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราคิดชื่อร้านออกแล้ว แล้วก็จะซื้อชื่อเว็บไซต์ละ จะซื้อโดเมนละ แต่บันด้านโดเมนไม่ว่าง สมมุติว่าเราอยากได้ tulip pet shop dot com แต่ชื่อโดเมนเนี้ยมันไม่ว่างทำยังไงได้บ้าง อันแรกเลยถ้าสมมุติว่าเราอยากได้อันนี้จริงๆ เราอาจจะติดต่อ กับเจ้าของโดเมนเนี่ยขอซื้อต่อนะคะ ซึ่งมันมีนะคนที่ทำอาชีพนี้ก็คือเขาค้นหาโดเมนที่ชื่อดีๆ ความหมายดีหรือว่าคิดว่ามีคนใช้แน่นอนอะไรเงี้ยเขาจะซื้อเอาไว้ซื้อเก็บเอาไว้แล้วก็รอคนมาติดต่อขายต่อนั่นเองนะคะ อย่างเช่นแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาต้องการชื่ออันนี้จริงๆ เขาจะติดต่อขอซื้อต่อซึ่งเก็งกำไรได้เยอะมากเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่อยากซื้อจริงๆ เราก็อาจจะลองเพิ่มคำลงไปอย่างที่บอกนะคะ ก็คืออาจจะเพิ่มข้างหน้าหรือเพิ่มข้างหลัง I like tulip dot com เฉยๆ หรือ I love tulip dot com เฉยๆ หรือจะเป็น shop tulip เฉยๆ ก็ได้ ลองเล่นคำดูเพิ่มคำข้างหน้าหรือเพิ่มคำข้างหลังดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันยังไม่ได้อีก ให้ลองเปลี่ยนตัว ที แอล ดี ค่ะ เปลี่ยนข้างหลังที่มันไม่ใช่ .com อาจจะเป็น net org co store online อะไรแบบนี้รับรองว่ามีแน่นอน เทคนิคก็มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้อโดเมนนะคะ ถ้าพิมพ์เคยทำวิดีโอเอาไว้สำหรับการซื้อโดเมนใน Google แล้วก็ซื้อโดเมนใน namecheap นะคะ ซึ่งราคาถูกมากๆ จ่ายเป็นรายปีนะ เริ่มต้นนะ เท่าที่เห็นละอาจจะแค่แบบ สองถึงสาม ดอลลาร์ต่อปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดทุกเดือนด้วยนะคะ ลองไปดูวิดีโอที่พิมพ์สอนซื้อโดเมนละกันเนาะอ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ